สวัสดีครับทุกคน เรากำลังอยู่ในชุดคลิปที่เราจะมาวิเคราะห์ซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษ หรือว่า Good Doctor เวอร์ชันไทยนั่นเองเนาะก็เราจะมาวิเคราะห์ตัวละครหลักก็คือตัวละครหมอโชนนะครับผู้ซึ่งเป็นออทิสติก เราจะมาวิเคราะห์กันว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ อะไรทำให้หมอโชนมีพฤติกรรมแบบนี้ แล้วเราจะมีวิธีในการอยู่ร่วมกับเขายังไง แล้วก็เออเขามี mindset อย่างไร หรือว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะ อะไรแบบนี้เนาะสำหรับคลิปในตอนนี้นะครับก็คือจะมีชื่อตอนว่าการจำเป็นภาพครับ ผมขออนุญาตบรรยายไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เราจะเห็นว่าในหลาย ๆ ตอนของซีรีส์เนี่ยหมอโชนเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบจำอะไรด้วยภาพ แล้วก็มองเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยภาพ เหมือนกับว่าเขามีภาพเก็บไว้ในหัว เวลาที่เขามองคนไข้เขาจะมองดูคนไข้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะจินตนาการภาพต่าง ๆ ในหัวของเขาออกมา เช่น ภาพอวัยวะภายในของคนไข้ โดยที่เขาจะมีเหมือนกับคลังข้อมูลที่เป็นคลังรูปภาพอยู่ในหัวของเขา แล้วเขาก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างคลังรูปภาพในหัวของเขากับคนไข้จริง ๆ ว่าคนไข้จริงๆนั้นเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มันจะตรงกับภาพที่อยู่ในหัวของเขาคำถามคือทำไมหมอโชนถึงมีลักษณะการจดจำเป็นภาพแบบนี้ครับ ผมต้องพูดแบบนี้ครับว่าโดยธรรมชาติของคนเราเนี่ยมนุษย์เราจะเรียนรู้ได้ดีผ่านทางสายตาอยู่แล้ว เพราะว่าเราวิวัฒนาการมาจากลิง เราเป็น Homo sapiens sapiens เนาะก็คือวิวัฒนาการจากลิง หมายความว่ายังไง หมายความว่าลิงเนี่ยมันจะปีนป่ายต้นไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ผ่านทางสายตาเพื่อในการดำรงชีวิต ทีนี้เนี่ยในความเป็นจริงคนเราเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้ตามความถนัดหลายแบบ เช่น ผ่านสายตา ผ่านเสียง หรือว่าผ่านการสัมผัส อันนี้ก็แล้วแต่ศาสตร์ของการเรียนรู้ของแต่ละศาสตร์นะ แต่ว่าโดย concept หลักๆเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มนุษย์เราก็ยังจะเรียนรู้ผ่านทางสายตาได้ดีอยู่ อันนี้คือโดยธรรมชาติของมนุษย์ทั่วๆไปนะครับ ทีนี้สิ่งที่หมอโชนเป็นก็คือหมอโชนเป็นกลุ่มที่เรียกว่าออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยหรือ mild autism หรือว่าจะเรียกว่า high functioning autism ก็ได้นะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้มักจะจำเป็นภาพได้ดี อืมนะครับ เป็นลักษณะอย่างหนึ่งของกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยที่จะมีการจำเป็นภาพได้ดี คืออย่างนี้ครับเขาพบว่าคนที่เป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยเนี่ยอย่างหมอโชนเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่สติปัญญาดี หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่า ไอ คิว ดี เพราะฉะนั้นการเรียนรู้การจดจำต่างๆเนี่ยเขาจะแม่นมาก เขาจะจดจำอะไรได้ดีมาก แต่ว่าเขาจะบกพร่องเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นและทักษะสังคมและทักษะการสื่อสารนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็พบนะครับว่าสมองส่วนความจำของออทิสติกเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าคนปกติทั่วๆไป อันนี้มีงานวิจัยบางงานวิจัยรองรับนะครับว่าเป็นอย่างนั้นเนาะก็คือสมองส่วนที่ชื่อว่าฮิปโปแคมปัสครับนั่นเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่าคนทั่วไป แล้วทีนี้เนี่ยประกอบกับว่าออทิสติกเนี่ยเราพบว่าการเรียนรู้ของออทิสติกเนี่ยแตกต่างจากคนทั่วไปก็คือเมื่อเขาเอาออทิสติกเข้าไปในเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ปุ๊บเนี่ยเราจะพบว่าสมองในส่วนที่ทำให้ออทิสติกเกิดการเรียนรู้ได้ดี คือสมองส่วนที่เรียนรู้ผ่านภาพครับหรือที่เราเรียกว่า visual learning เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสอนออทิสติกในสมัยใหม่เนี่ยจึงเน้นไปทางภาพเป็นหลัก ก็คือเป็นสื่อการสอนผ่านทางสายตานั่นเองเนาะเพราะว่าออทิสติกนั้นจะเรียนรู้ผ่านทางสายตาได้ดีกว่าทางระบบประสาทประสาทเขาเรียกว่าระบบประสาทสัมผัสอื่นๆนะครับระบบประสาทสัมผัสของเราจะมี ห้า ด้านหลักๆนะครับแต่ว่าด้านที่ออทิสติกจะเรียนรู้ได้ดีก็คือด้านทางสายตา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆกันก่อนว่าออทิสติกเนี่ยจะร้อยคนร้อยแบบเนาะแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นแล้วผมจึงมองว่าอันนี้อาจจะเป็นการเก็บค่าข้อมูลของออทิสติกส่วนใหญ่ที่ว่าจะเรียนรู้ผ่านทางสายตาได้ดีนะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่กับทุกคนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่พูดเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มออทิสติกที่เป็นไม่มากนะครับก็คือเป็นกลุ่มเดียวกับหมอโฌนเนาะกลุ่มอื่นๆอาจจะแตกต่างกันออกไป อันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดเชิงลึกขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมก็เน้นมาศึกษากลุ่ม High Functioning Autism เหมือนกันเนาะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าหมอโฌนเนี่ยเป็นคนที่ระดับสติปัญญาดี พอระดับสติปัญญาดีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสามารถจดจำรายละเอียดต่างๆ สามารถจดจำ detail อะไรได้แบบลึกเลย โดยเฉพาะเรื่องที่เขาชอบ เรื่องที่เขาสนใจ เรื่องที่เขาหมกมุ่น เพราะว่าเขาหมกมุ่นไงเขาไม่ยืดหยุ่นไงเขาจะสนใจแต่สิ่งที่เขาชอบที่เขาสนใจ เขาก็จะจำ detail เรื่องนั้นได้ลึกมากอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นการที่เขาชอบเรื่องเกี่ยวกับทางการแพทย์หรือว่าอวัยวะของคนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ว่าเขาหมกมุ่นแต่เรื่องนั้นจนกระทั่งเขาสามารถจำทุกอย่างเป็นภาพได้ เพราะด้วยความที่ว่าหมอโฌนระดับสติปัญญาดีใช่ไหมสติปัญญาดี ความจำดีกลุ่มนี้ความจำดี ความจำดีปุ๊บเรียนรู้ผ่านทางภาพได้ดี เพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้ก็เลยสามารถที่จะเรียนรู้ผ่านทางภาพโดยการจำเป็นภาพได้ดีครับนะจำทุกอย่างเป็นภาพได้ดี ไม่ว่าจะเป็นภาพเรื่องราวต่างๆในชีวิต หรือว่าจะเป็นภาพเรื่องราวที่ชอบ หรือว่าเป็นภาพต่างๆ mind mapping อะไรอย่างเงี้ย คือเด็กกลุ่มนี้บางทีเนี่ยเรียนรู้ผ่านข้อมูลกับเรียนรู้ผ่าน mind mapping กลายเป็นว่า mind mapping เนี่ยเขาจำได้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นแผนผังภาพอะไรแบบนี้ครับ ก็อันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมเผื่อ ใครที่สนใจรายละเอียดเรื่องราวเกี่ยวกับการสอนเด็กกลุ่มนี้ก็จะได้เอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กกลุ่มนี้เนี่ยความจำดีมากนะครับ แล้วก็จำทุกอย่างเป็นภาพเนี่ย โดยที่บางคนเนี่ยอาจจะจำอะไรที่เป็นภาพได้แม่นมากในเรื่องที่ตัวเองชอบ เช่นจำภาพสายพันธุ์ไดโนเสาร์ได้จำภาพรถได้ว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหน จำภาพเครื่องบินได้แม่นยำอะไรแบบนี้เลย จำได้เลยว่าแบบเออเครื่องบินอันนี้เห็นหน้าตาแค่ตรงนี้นิดเดียวเนี่ยจำได้เลยว่านี่รุ่นอะไรโมเดลอะไรอะไรแบบนี้ หรือบางคนนะครับอาจจะจำปฏิทินร้อยปีได้ ที่เขาจำปฏิทินร้อยปีได้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาอาจจะคำนวณเก่งก็ได้ในบางคนนะครับบางคนอาจจะคำนวณเก่ง แต่ในบางคนอาจจะไม่ใช่เพราะคำนวณเก่ง แต่ในบางคนอาจจะเป็นเพราะว่าเขาจำเป็นภาพได้แม่น ก็คือเขาดูภาพปฏิทินร้อยปี ทวนซ้ำไปซ้ำมาอย่างนั้นจนกระทั่งปฏิทินร้อยปีเนี่ยมันเข้าไปในสายเลือดเขาอะครับมันซึมซับเข้าไปในสายเลือดเขาเนาะเขาจำทุกอย่างได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันซึมซับเข้าไประดับที่แบบโมเลกุลอะไรแบบนี้ ทุกอย่างนี่คือแบบมองภาพทุกอย่างเป็นปฏิทินร้อยปีได้หมด เพราะฉะนั้นถามวันเดือนปีเกิดนะครับ ถามวันเดือนปีไหนเนี่ยเขาก็จะเห็นภาพนั้นลอยขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยบางคนก็เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันเนาะ ก็คือมีเรื่องของการจำเป็นภาพได้ดีได้แม่นอะไรแบบนี้ครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ตัวเองสนใจครับเนาะ ก็สุดท้ายนะครับก็อยากจะเสริมเอาไว้ว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่สุดท้ายเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความสามารถหรือความจำบางอย่างที่แม่นยำเนาะ แต่ว่าเราก็อย่าไปติดกับดักแล้วกันว่าเฮ้ยคุณจะต้องมีความสามารถนะถ้าคุณเป็นกลุ่ม High Functioning Autism เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีความสามารถระดับนั้นกันทุกคนเนาะ อันนี้มันแล้วแต่คนนะอีกทีหนึ่งแต่ว่า ให้อธิบายเข้าใจง่ายๆว่าเวลาเราเราเนี่ยเห็นภาพอะไรก็แล้วแต่เช่นเราอ่านหนังสือหนึ่งรอบกับอ่านหนังสือสิบรอบแน่นอนครับว่าอ่านหนังสือสิบรอบเนี่ยมันก็ต้องจำได้แม่นกว่าอ่านหนังสือรอบเดียวจริงไหมมันก็เหมือนกันกับกลุ่มออทิซึมครับก็คือเขาจะเป็นภาพเขาเห็นภาพนั้นซ้ำๆเนื่องจากว่าเขาหมกมุ่นเขาชอบเขาก็เห็นภาพซ้ำๆเช่นหมอโชนอาจจะเห็นภาพอวัยวะซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆจนกระทั่งเขาจำได้แม่นไปหมดเลยอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าเขาเห็นภาพนั้นซ้ำบ่อยๆอะไรแบบนี้แล้วเขาจำเป็นภาพไงมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเอาภาพนั้นอะลอยขึ้นมาในหัวเวลาที่เขาจะ ตรวจคนไข้นะเออก็เลยจะเห็นภาพอวัยวะลอยขึ้นมาในหัวแล้วก็เอาไปเทียบกับในทางด้านของเอ่อเรียกว่าไงอะในทางด้านของร่างกายของคนไข้จริงๆอะไรแบบนี้ครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะเห็นนะว่าหมอชอนก็ถึงแม้ว่าเขาจะจำได้แม่นแค่ไหนรู้ทฤษฎีมากแค่ไหนแม่นแค่ไหนก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารกับเรื่องทักษะสังคมให้เราได้เห็นอยู่เนาะอืมก็อธิบายคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ